เมื่ออายุเพิ่มขึ้นร่างกายและจิตใจของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ มีผลกระทบต่อทุกๆด้านในชีวิตรวมถึงด้านสุขภาพทางเพศด้วยแม้ว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อการช่วยตัวเองจะเป็นพฤติกรรมทางเพศที่หลายคนยังคงทำต่อไปในวัยชรา แต่ก็ยังคงมีความสำคัญและประโยชน์ที่ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้าม การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นในวัยชรานั้น สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศ โดยเฉพาะในเรื่องของการลดลงของฮอร์โมนเพศที่สำคัญเช่นเอสโตรเจน และเทสโทสเตอโรน ซึ่งส่งผลให้ความสนใจทางเพศลดลงรวมถึงความสามารถในการตอบสนองทางเพศที่อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนอกจากนี้สภาพของอวัยวะเพศ และความสามารถในการฟื้นตัวหลังการมีเพศสัมพันธ์ก็อาจลดลงทำให้การสำเร็จความใคร่กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้นสำหรับบางคน อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีความท้าทายเหล่านี้ แต่การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองยังคงเป็นวิธีที่ดีในการดูแลสุขภาพทางเพศในวัยชรา และยังมีประโยชน์หลายประการเช่นการช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลการกระตุ้นการปล่อยฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกดีเช่นโดปามีนและเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความสุข และความผ่อนคลายนอกจากนี้ยังสามารถช่วยในการรักษาความรู้สึกของความพึงพอใจ และความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการมีคู่ การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองในวัยสูงอายุ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การบำรุงสุขภาพทางเพศ แต่ยังเป็นการรักษาความรู้สึกมีคุณค่า และความเป็นส่วนตัวในช่วงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป การยอมรับและเข้าใจในความต้องการทางเพศของตัวเอง โดยไม่มีความรู้สึกผิด หรืออับอายจะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย และจิตใจได้ดีขึ้น และยังสามารถรักษาความสุขทางเพศได้อย่างต่อเนื่องแม้จะมีอายุมากขึ้นก็ตาม เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ ในส่วนของการดูแลสุขภาพทางเพศในวัยชรานั้นการปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทางเพศก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำและการรักษาที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปการเปิดใจรับการดูแล และการยอมรับว่าการดูแลสุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุนั้นยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญจะช่วย ให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีความสุขในทุกช่วงวัย การช่วยตัวเองไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างความพึงพอใจในชีวิตทางเพศเท่านั้น แต่ยังมีผลดีต่อสุขภาพจิต และอารมณ์อีกด้วยความรู้สึกที่ได้จากการช่วยตัวเองจะกระตุ้นการหลั่งของสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความสุขเช่นเอนโดรฟิน และโดพามีน ซึ่งสารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการลดความเครียดเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลาย และส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้น และช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีความสุขในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายในวัยชราเช่นความสามารถทางร่างกายที่ลดลง หรือปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา แต่ยังคงมีวิธีการปรับตัวที่สามารถช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาความสุขทางเพศ และสุขภาพจิตได้อย่างต่อเนื่อง การฟังเสียงของร่างกาย และการทำให้การช่วยตัวเองเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายในปัจจุบัน จึงเป็นสิ่งสำคัญผู้สูงอายุควรใส่ใจในเรื่องการปรับตารางเวลาให้เหมาะสมกับความสามารถทางร่างกายของตนเอง เช่นหากมีอาการปวดข้อ หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ ควรหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บ หรือส่งผลกระทบต่อสุขภาพที่มีอยู่ นอกจากนี้ยังควรให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลายและสบายใจ เพื่อให้การช่วยตัวเองเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีความเครียด หรือความรู้สึกเร่งรีบการเลือกสถานที่ที่เงียบสงบ และเป็นส่วนตัวจะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกสบายใจ และมีความสุขมากขึ้นในการทำกิจกรรมนี้ สุดท้ายแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้นแต่การรักษาความสัมพันธ์ทางเพศกับตัวเองยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเอง และโลกภายนอกได้การให้ความสำคัญกับการบำรุงสุขภาพร่างกาย และจิตใจผ่านการกระทำเช่นนี้ ช่วยให้เกิดความสมดุลในชีวิต และทำให้มีความสุขมากขึ้นในช่วงชีวิตที่มีประสบการณ์มากมายการทำเช่นนี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้รู้สึกดีในด้านสุขภาพทางเพศ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง และความพึงพอใจในชีวิตที่มีคุณค่าอีกด้วย เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพในผู้สูงอายุถือเป็นประเด็นที่สำคัญ และไม่สามารถมองข้ามได้ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการสำเร็จความใคร่ในวัยชราซึ่งแม้ว่า จะเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากมายในด้านการบรรเทาความเครียด และการส่งเสริมสุขภาพจิต แต่ก็มีปัจจัยหลายประการที่อาจมีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ซึ่งควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ หนึ่งในปัจจัยหลักที่อาจส่งผลกระทบต่อการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุคือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ซึ่งมักมาพร้อมกับอายุที่เพิ่มมากขึ้นปัญหาต่างๆ เช่นการเคลื่อนไหวที่ช้าลงการสูญเสียความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และข้อกระดูกอาจทำให้การช่วยตัวเองกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นรวมถึงอาการปวดที่เกิดจากโรคเรื้อรังเช่นข้อเสื่อมที่มักเกิดขึ้นในผู้สูงอายุ ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกเจ็บปวด หรือไม่สะดวกในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการสำเร็จความใคร่ นอกจากนี้ภาวะทางจิตใจเช่นความเครียดหรือภาวะซึมเศร้าก็สามารถส่งผลกระทบต่อการช่วยตัวเองได้เช่นกัน โดยผู้สูงอายุบางคนอาจมีความรู้สึกวิตกกังวล หรือขาดความสนใจในกิจกรรมทางเพศเนื่องจากความรู้สึกไม่พอใจในสภาพร่างกายของตนเอง หรือจากการรู้สึกท้อแท้จากปัญหาทางสุขภาพ และชีวิตในช่วงวัยนี้ ซึ่งอาจทำให้การสำเร็จความใคร่กลายเป็นกิจกรรมที่มีความยากลำบาก หรือไม่เหมาะสมในบางกรณี สิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุควรตระหนักคือการฟังเสียงจากร่างกายของตนเองอย่างใส่ใจหากมีอาการเจ็บปวด หรือรู้สึกไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆควรหยุดทันที และปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินสภาพร่างกายอย่างถูกต้องการดำเนินกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสภาพร่างกายอาจนำไปสู่ความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็น หรือทำให้เกิดความวิตกกังวลในใจซึ่งอาจส่งผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจในระยะยาว การปรับตัวและดูแลตัวเองให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่เกิดขึ้นตามวัย จึงเป็นสิ่งสำคัญการรักษาความสมดุลระหว่างกิจกรรมทางเพศ และการฟังร่างกายจะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรักษาความสุขและสุขภาพจิตที่ดีได้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพหากมีข้อสงสัย หรือปัญหาสุขภาพจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้การทำความเข้าใจกับสภาพร่างกาย และจิตใจของตัวเองเป็นกุญแจสำคัญในการมีชีวิตที่มีความสุข และสุขภาพดีในวัยสูงอายุ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ ขออภัยในความไม่เข้าใจครับนี่คือตัวอย่างที่ขยายจากข้อความเดิมให้ยาวขึ้น การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพในวัยชราเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการช่วยตัวเอง หรือการสำเร็จความใคร่ซึ่งถึงแม้ว่า จะเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่มันก็อาจมีความท้าทาย และข้อจำกัดที่แตกต่างจากวัยอื่นๆ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย และจิตใจที่เกิดขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นการเข้าใจและการปรับตัวให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง หนึ่งในปัจจัยหลักที่มีผลกระทบต่อการช่วยตัวเองในวัยชราคือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ซึ่งการเคลื่อนไหวที่ช้าลงจากความเสื่อมของกล้ามเนื้อ และกระดูกอาจทำให้การช่วยตัวเองงอกลายเป็นเรื่องยากขึ้น โดยเฉพาะในกรณีที่ผู้สูงอายุ มีอาการปวดตามข้อหรือกล้ามเนื้อจากโรคเรื้อรังเช่นข้อเสื่อม ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุปัญหานี้อาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายหรือเจ็บปวดระหว่างการทำกิจกรรมทางเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาและให้ความสำคัญ การทำกิจกรรมทางกายภาพที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูก จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นการเดินการยืดกล้ามเนื้อ หรือการทำโยคะที่ไม่เพียงช่วยให้ร่างกายยืดหยุ่นดีขึ้น แต่ยังช่วยลดอาการเจ็บปวดที่เกิดจากโรคข้อเสื่อม และการเสื่อมสภาพของกระดูก การทำกิจกรรมเหล่านี้ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ร่างกายมีพลังมากขึ้น และสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บได้ นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการก็มีบทบาทสำคัญในการดูแลร่างกายในวัยชราการเลือกทานอาหารที่มีสารอาหารที่จำเป็นเช่นผัก และผลไม้สดๆที่เต็มไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุรวมถึงการทานโปรตีนจากแหล่งที่ดีเช่นปลา และเนื้อสัตว์ไม่ติดมันจะช่วยบำรุงร่างกาย และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงการได้รับสารอาหารที่เหมาะสมสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ และช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้นหลังการทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรง การพักผ่อนและการนอนหลับที่เพียงพอ ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสุขภาพในวัยชราการนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยให้ร่างกายสามารถฟื้นฟูตัวเอง และรักษาสมดุลทางอารมณ์ได้การให้เวลาพักผ่อนที่เพียงพอช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูจากความเครียด และปัญหาทางร่างกายที่สะสมในระหว่างวันการพักผ่อนที่ดี จะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกสดชื่น และมีพลัง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในวันถัดไป ท้ายที่สุดการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพในวัยชราคือการสร้างสมดุลระหว่างการดูแลร่างกาย และจิตใจแม้ว่าการสำเร็จความใคร่ในวัยชราอาจมีข้อจำกัดที่แตกต่างจากช่วงวัยอื่นๆ แต่หากได้รับการดูแล และปรับตัวอย่างเหมาะสมมันก็สามารถเป็นกิจกรรมที่ดีต่อทั้งร่างกาย และจิตใจการรักษาความสมดุลในชีวิตประจำวันด้วยการออกกำลังกายที่เหมาะสมรับประทานอาหารที่ดี และให้ความสำคัญกับการพักผ่อนเพียงพอ จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรักษาความสุข และสุขภาพที่ดีในระยะยาว และสามารถดำเนินชีวิตในวัยชราได้อย่างยั่งยืนมีความสุข และเต็มไปด้วยพลังในการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ การช่วยตัวเองในผู้สูงอายุไม่เพียงแค่เป็นการสนองความต้องการทางเพศเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างสุขภาพจิต โดยเฉพาะในวัยชรา ซึ่งการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองสามารถส่งผลดีต่อทั้งร่างกาย และจิตใจของผู้สูงอายุได้อย่างมากมาย การสำเร็จความใคร่ในช่วงวัยนี้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุทั้งในแง่ของการลดความเครียดการเพิ่มความผ่อนคลาย และการช่วยจัดการกับความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน หนึ่งในประโยชน์ที่สำคัญของการช่วยตัวเองในวัยชราคือการช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อม หรือปัญหาต่างๆที่ผู้สูงอายุต้องเผชิญไม่ว่า จะเป็นปัญหาสุขภาพการสูญเสียคนใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งความรู้สึกโดดเดี่ยวจากการที่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศที่เหมือนเคยการสำเร็จความใคร่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเคมีที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกดีๆ เช่นเอนโดรฟิน และโดพามีน ซึ่งช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกผ่อนคลายลดความเครียด และมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้การช่วยตัวเองยังช่วยเสริมสร้างความรู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเอง และไม่ถูกทอดทิ้งในแง่ของความต้องการทางเพศแม้ว่า ในวัยชราความสัมพันธ์ทางเพศอาจไม่สามารถดำเนินไปได้ตามปกติ หรือมีความเปลี่ยนแปลงไปการที่ผู้สูงอายุ สามารถตอบสนองความต้องการทางเพศของตนเองได้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และลดความรู้สึกของการเป็นภาระหรือความรู้สึกโดดเดี่ยวที่อาจเกิดขึ้นได้ความรู้สึกนี้สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุไม่รู้สึกว่าตนเองถูกทิ้ง หรือไม่ได้รับความสนใจในด้านความต้องการทางเพศเหมือนกับคนอื่นๆ การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองยังช่วยให้ผู้สูงอายุ สามารถรักษาความสัมพันธ์กับร่างกายของตนเองได้ดีขึ้นช่วยให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเอง และสร้างความพึงพอใจในชีวิตทางเพศ โดยไม่ต้องพึ่งพาคู่รักหรือการมีความสัมพันธ์ทางเพศที่อาจมีความท้าทายการรู้สึกถึงความสุขจากการตอบสนองความต้องการทางเพศของตัวเองช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตทางจิตใจและทำให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและพึงพอใจมากยิ่งขึ้น เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ ท้ายที่สุดการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุไม่ควรเป็นเรื่องที่ถูกมองข้าม หรือมองว่าเป็นเรื่องที่น่าอาย เพราะมันไม่เพียงแค่เป็นการสนองความต้องการทางเพศ แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการดูแลสุขภาพจิตให้แข็งแรง และเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองการยอมรับในสิ่งที่สามารถช่วยให้ชีวิตทางจิตใจดีขึ้นในช่วงวัยนี้ จึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากและไม่ควรมองข้าม การยอมรับและเข้าใจว่าแม้ในวัยชราเรายังคงมีความต้องการทางเพศ และสามารถตอบสนองในด้านนี้ได้เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงวัยที่การเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งทางร่างกาย และจิตใจมักส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตการยอมรับในความต้องการทางเพศไม่เพียงแค่ช่วยในเรื่องของความสุขทางเพศเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าเขายังคงเป็นมนุษย์ที่มีความต้องการและค่าสำหรับตัวเอง และผู้อื่นซึ่งเป็นการยืนยันว่าความต้องการทางเพศไม่ได้จำกัดเฉพาะวัยหนุ่มสาว หรือวัยเจริญพันธุ์เท่านั้น การยอมรับความต้องการทางเพศในวัยชรา จึงเป็นการแสดงออกถึงการดูแลและรักตัวเองการให้ความสำคัญกับความสุขส่วนตัวไม่เพียง แต่จะช่วยเสริมสร้างความสุขทางเพศในตัวเอง แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิต โดยรวมการรู้สึกถึงความมีคุณค่าในตัวเอง และไม่ถูกมองข้ามจากสังคมเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจ และลดความรู้สึกของการถูกทอดทิ้งหรือไม่จำเป็นในช่วงชีวิตที่อาจเต็มไปด้วยการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลง การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองในวัยชราไม่เพียงแต่ช่วยตอบสนองความต้องการทางเพศเท่านั้น แต่ยังมีผลดีต่อการรักษาความสุขทางจิตใจการช่วยตัวเองสามารถเป็นทางเลือกที่ช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลที่อาจเกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไม่ว่า จะเป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักปัญหาสุขภาพ หรือการรู้สึกโดดเดี่ยวจากการขาดความสัมพันธ์ทางเพศกับคู่รัก นอกจากนี้การช่วยตัวเองยังช่วยลดความเหงา และสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับความสุขในช่วงชีวิตที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั้งในด้านร่างกาย และสังคมผู้สูงอายุหลายคนอาจพบว่าการทำกิจกรรมนี้ ช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ถูกทอดทิ้งแม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับคู่รัก การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองยังคงมีคุณค่า และความสามารถในการตอบสนองความต้องการทางเพศของตนเองได้ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ การให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองในทุกด้านทั้งทางร่างกายและจิตใจทำให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขในวัยชราการดูแลร่างกายให้แข็งแรงผ่านการออกกำลังกายที่เหมาะสมการทานอาหารที่มีคุณค่า และการพักผ่อนอย่างเพียงพอล้วนส่งผลดีต่อการรักษาความสมดุลทางจิตใจ และร่างกายช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังและความสุขแม้ว่า จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิต การยอมรับความต้องการทางเพศและการตอบสนองต่อมันด้วยวิธีที่เหมาะสม จึงเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพจิต และร่างกายในวัยชราช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และรักษาความสุขในชีวิตประจำวันให้ยั่งยืนการให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองในทุกๆด้านนี้ จะทำให้ผู้สูงอายุสามารถรักษาความสมดุลในชีวิตและมีความสุขอย่างแท้จริงในช่วงวัยนี้ ความท้าทายทางสังคม และความเข้าใจเกี่ยวกับการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ยังมีมิติทางสังคมที่สำคัญอีกด้วยในบางวัฒนธรรมการแสดงออกทางเพศในวัยชรามักถูกมองว่า เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรืออาจเป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยง เพราะสังคมบางแห่งถือว่าการมีเพศสัมพันธ์ หรือการแสดงออกทางเพศเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัยหนุ่มสาว หรือช่วงเวลาที่มีชีวิตชีวาเต็มที่ความเข้าใจในเรื่องนี้ จะขึ้นอยู่กับค่านิยม และบรรทัดฐานทางสังคมของแต่ละพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกอับอาย หรือไม่กล้าแสดงออกถึงความต้องการทางเพศของตัวเองแม้ว่า ความต้องการนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนมีอยู่ในทุกช่วงวัย ในหลายสังคม ความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการทางเพศของผู้สูงอายุถูกมองข้าม หรือถูกตีกรอบด้วยบรรทัดฐานที่เชื่อว่า เมื่อคนเริ่มเข้าสู่วัยชราความต้องการทางเพศจะลดน้อยลงหรือไม่ควรเป็นประเด็นที่ต้องพูดถึง สิ่งนี้ส่งผลให้ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกว่าไม่สามารถแสดงออกถึงความต้องการทางเพศของตนเองได้อย่างอิสระบางคนอาจมีความรู้สึกผิด หรืออับอายที่ต้องการมีความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราด้วยเหตุนี้ ผู้สูงอายุบางคนอาจเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในใจ หรือรู้สึกว่าไม่ควรทำกิจกรรมเช่นนี้ เพราะคิดว่ามันไม่เหมาะสมกับช่วงวัยของตน แต่เมื่อมองในมุมของผู้สูงอายุที่มีความเข้าใจในตัวเอง และยอมรับความต้องการทางเพศของตนเองอย่างไม่มีความรู้สึกผิด หรืออับอายการที่ผู้สูงอายุสามารถยอมรับ และเปิดใจในเรื่องเพศจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง และทำให้สามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดีขึ้นผู้สูงอายุที่ยอมรับความต้องการทางเพศของตัวเอง และไม่กลัวที่จะพูดถึงหรือแสดงออกถึงความรู้สึกนี้มักจะรู้สึกว่าตัวเองยังคงเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า และสามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่ แม้ในช่วงวัยที่เปลี่ยนแปลงไป การยอมรับว่าเพศเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตที่มีคุณค่า และสมควรได้รับความเข้าใจในทุกช่วงอายุ จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมั่นคงในตัวเองมากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกของการถูกตีตรา หรือถูกจำกัดตามบรรทัดฐานของสังคมที่มักมองว่าความต้องการทางเพศเป็นเรื่องที่จำกัดเฉพาะในวัยหนุ่มสาว หรือวัยเจริญพันธุ์เท่านั้นการเข้าใจ และยอมรับว่าเพศเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ที่ไม่ควรถูกมองข้าม หรือถูกจำกัดตามอายุ จะช่วยเสริมสร้างความรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าให้กับผู้สูงอายุทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าและยอมรับในตัวเองมากขึ้น โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือถูกตัดสิทธิ์จากการแสดงออกทางเพศ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ การให้ความสำคัญกับความต้องการทางเพศในวัยชรา จึงไม่เพียงแต่เป็นการสนองความต้องการทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการดูแลสุขภาพจิตที่ดีให้แก่ตัวเองอีกด้วย ความสามารถในการยอมรับความต้องการทางเพศและการแสดงออกในด้านนี้ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้สูงอายุ และทำให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตของพวกเขายังเต็มไปด้วยความหมายความสุข และความพึงพอใจทางเพศ โดยไม่ต้องกังวลกับการถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับวัยนี้ สังคมควรมีการเปิดใจและเข้าใจในมุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับความต้องการทางเพศในวัยสูงอายุ และมองว่าการยอมรับในเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุ สามารถรักษาคุณภาพชีวิตและสุขภาพจิตได้ดีขึ้น การยอมรับและการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุ สามารถแสดงออกถึงความต้องการทางเพศของตนเอง โดยไม่ต้องกลัวการถูกตีตราจะช่วยให้พวกเขามีความสุขและมั่นใจในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังสามารถส่งเสริมให้สังคมมีความเข้าใจในมิติทางเพศของผู้สูงอายุ และช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของสังคม และไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การส่งเสริมความเข้าใจในมิติทางเพศของผู้สูงอายุไม่เพียง แต่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่มีคุณภาพ และมีความสุขในทุกช่วงวัย แต่ยังเป็นการส่งเสริมการดูแล และสนับสนุนให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเต็มที่ด้วยการยอมรับว่าเพศเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีความสำคัญ และไม่ควรถูกจำกัด หรือหลีกเลี่ยงตามข้อกำหนดทางสังคมที่ไม่เหมาะสม ความเข้าใจและการยอมรับในความต้องการทางเพศของตัวเองยังสามารถช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลเกี่ยวกับอายุที่เพิ่มขึ้น เพราะเมื่อผู้สูงอายุรู้ว่าความต้องการทางเพศเป็นสิ่งธรรมชาติที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัยจะช่วยให้พวกเขามีความสุขในการใช้ชีวิต และไม่รู้สึกถูกปฏิเสธจากสังคมการเปิดใจรับรู้ และยอมรับว่าเพศเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตที่สมบูรณ์ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และสร้างสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างในการยอมรับความหลากหลายทางเพศในทุกช่วงวัย การมองว่าเพศเป็นความต้องการธรรมชาติที่ไม่ควรจำกัดตามอายุ จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมให้เข้าใจ และยอมรับในความหลากหลายของชีวิตมากขึ้น ส่งผลให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีคุณค่าในทุกช่วงวัย การพูดถึงเรื่องการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุ อาจถูกมองว่าเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนในบางสถานการณ์ ดังนั้นการเปิดใจรับฟังและเข้าใจความต้องการทางเพศของผู้สูงอายุ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุในการพูดคุยเรื่องนี้ โดยไม่ถูกตัดสินจะช่วยให้พวกเขารู้สึกได้รับการยอมรับและเคารพในตัวเอง ในกรณีนี้การให้คำแนะนำที่ไม่ตัดสิน และการพูดถึงหัวข้อนี้อย่างสุภาพสามารถช่วยลดความอึดอัด และสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นในชุมชน การสนับสนุนให้ผู้สูงอายุพูดคุยถึงความต้องการทางเพศของพวกเขาอย่างเปิดเผย และไร้ความอับอายจะช่วยส่งเสริมให้มีการรับรู้ถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพทางเพศในทุกช่วงวัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ โดยรวมการสร้างการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ในสังคม จะช่วยให้ผู้สูงอายุไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือถูกละเลยจากสังคมและสามารถเข้าถึงการดูแลและคำแนะนำที่จำเป็นสำหรับการรักษาคุณภาพชีวิตในวัยชราได้อย่างเต็มที่ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณสามารถแบ่งปันความรู้สึกบทเรียน หรือวิธีการนำไปใช้ในชีวิตหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินเคียงข้างกับฉันผ่านวิดีโอนี้ การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองในผู้สูงอายุ เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ และไม่ควรถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือไม่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุแล้ว การรักษาความสุขทางเพศเป็นส่วนสำคัญของสุขภาพกาย และจิตใจการสำเร็จความใคร่สามารถช่วยลดความเครียดเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลาย และกระตุ้นการปล่อยฮอร์โมนที่ช่วยในการรักษาความสุขและอารมณ์ที่ดี ทั้งนี้ในแง่ของการพัฒนาความรู้สึกมีคุณค่าต่อชีวิตและตัวเอง การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจที่เกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่วัยชราเป็นสิ่งที่สำคัญผู้สูงอายุจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการฟังร่างกาย และจิตใจของตนเอง เพื่อรักษาความสมดุลในการใช้ชีวิตนอกจากนั้นการรับรู้ถึงความต้องการทางเพศของตัวเอง และยอมรับความต้องการเหล่านั้น โดยไม่รู้สึกผิดหรือถูกตีตราเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถรักษาความสุขทางเพศ และไม่รู้สึกแปลกแยกจากสังคมที่อาจมองว่าความต้องการทางเพศนั้นเหมาะสมเฉพาะวัยหนุ่มสาวเท่านั้น แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของร่างกายและจิตใจเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุการช่วยตัวเองยังคงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้ผู้สูงอายุ สามารถรักษาความสุขทางเพศ และความรู้สึกมีคุณค่าต่อชีวิตได้อย่างมีสุขภาพดีความรู้สึกที่ได้จากการสำเร็จความใคร่ยังสามารถส่งผลต่อการเสริมสร้างความมั่นใจ และการรับรู้ในตัวเองทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองแม้จะอายุมากขึ้นก็ตาม การรับรู้และยอมรับในความต้องการทางเพศของตัวเอง จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และสามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย และอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีขึ้น นอกจากนี้การรักษาความสุขทางเพศยังสามารถช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเพิ่มความผูกพันในครอบครัวได้อีกด้วย ท้ายที่สุดความสำคัญที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเข้าใจในตัวเองผู้สูงอายุไม่ควรจะรู้สึกผิด หรือถูกตีตราในด้านการแสดงออกทางเพศ เพราะการสำเร็จความใคร่เป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถมีได้ไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ตาม ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ การพูดคุยในวันนี้เกี่ยวกับการยอมรับความต้องการทางเพศในวัยชรา และการรับมือกับความท้าทายทางสังคมที่เกี่ยวข้องมีอะไรที่ทำให้คุณได้คิด หรือมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการยอมรับและเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นบ้าง มันช่วยอะไรในการพัฒนาชีวิตของคุณในด้านความมั่นใจในตัวเอง และการดูแลสุขภาพจิต ฉันอยากให้คุณแสดงความคิดเห็นของคุณ และสิ่งที่คุณจะนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อแบ่งปันกับพวกเราให้ทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต